เมื่อสักครู่เราเพิ่งพูดคุยกันว่าข่าวลือข่าวลวงข่าวปลอมเนี่ยเยอะมาก
ใช่ครับ
อันนี้มาอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งตกใจไปเพราะว่ามีการแชร์กันเตือนจะเกิดสึนามิที่อ่าวไทยเร็วๆนี้ และบอกจะมีคนเสียชีวิตจำนวนมากด้วย อย่าเพิ่งตื่นตระหนก อย่าเพิ่งแตกตื่นมั่วแน่นอนนะคะ
อืม คือได้ยินทุกปีเลยปีละหลายครั้งอันเนี้ย
ใช่พอไปปลายปีแบบนี้
ใช่ครับ
มาอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไปย้ำกันก่อนในชัวร์หรือมั่วนิ่มค่ะ
ตรวจสอบคำเตือนว่าจะเกิดสึนามิที่อ่าวไทยในเร็วๆนี้ไปที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พบว่าข้อมูลนี้เป็นแชร์มั่วนิ่มค่ะ แชร์ส่งต่อนี้ไม่ได้มีการอ้างอิงแหล่งข้อมูลทางวิชาการแต่อย่างใด เมื่อพิจารณาจากสภาพภูมิศาสตร์ของทะเลอ่าวไทย พบว่าโอกาสที่ชายฝั่งทะเลอ่าวไทยจะได้รับผลกระทบจากสึนามินั้นมีน้อยมาก จากสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดคลื่นสึนามิ คือการเกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเล สำหรับรอยเลื่อนใต้ทะเลที่เป็นแหล่งกำเนิดของสึนามิที่อยู่ใกล้ประเทศไทย ฝั่งอ่าวไทยมากที่สุด คือร่องลึกก้นสมุทรมะนิลา ห่างจากประเทศไทยราว ห้าพันห้าร้อย กิโลเมตร โดยจากการจำลองโมเดลการเกิดคลื่นสึนามิในทะเลอ่าวไทย ของผู้เชี่ยวชาญด้านแผ่นดินไหว พบว่าหากเกิดแผ่นดินไหวขึ้นบริเวณร่องลึกนี้ คลื่นสึนามิจะใช้เวลาราว สิบเอ็ด ชั่วโมง จึงจะกระทบชายฝั่งทะเลอ่าวไทยที่จังหวัดปัตตานี และคลื่นที่กระทบฝั่งจะมีความสูงเพียง หกสิบห้า เซนติเมตรเท่านั้น ซึ่งเมื่อเทียบกับคลื่นพายุซัดฝั่งในช่วงฤดูมรสุมแล้ว คลื่นพายุซัดฝั่งยังมีความรุนแรงและอันตรายมากกว่าค่ะ